สวัสดีครับผม ทู เอ็ม พงศกรนะครับผมวันนี้จะมาแชร์การขาย True Move H นะครับผมซึ่งการขาย True Move H ของผมก็จะมาจาก สอง ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือลูกค้าจากหน้าร้านนะครับ ซึ่งเทคนิคของผมเองนะครับก็จะมีในส่วนของการสังเกตและก็สอบถามลูกค้านะครับผมถ้าสังเกตเห็นลูกค้าถือสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเข้ามานะครับ แล้วก็จะเสนอขายตามที่ลูกค้า ถืออยู่อย่างเช่นถือแท็บเล็ตแล้วก็เสนอขายอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าลูกค้ายังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้งานของลูกค้าแล้วก็สอบถามนะครับถ้าลูกค้ายังลังเลอยู่แล้วก็พาลูกค้าไปดูเบอร์สวยนะครับแค่นี้ก็เป็นการปิดการขายได้แล้วนะครับผมส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นการ จากลูกค้า เอ็ม เอ็น พี นะครับซึ่งก็เป็นลูกค้าที่มาติดต่อบริการหลังการขายของเราเองนะครับ แต่เทคนิคของผมก็คือว่าเราต้องติดตามนะครับ report ของลูกค้าประเภทกลุ่มนี้นะครับแบบรายวันเลยนะครับถ้าลูกค้าติด reject คนไหนนะครับเราต้องรีบโทรแจ้งลูกค้าแล้วก็ทำซ้ำเข้าไปเลยนะครับแค่นี้ก็เป็นการปิดการขายได้แล้วครับผมครับผมขอบคุณมากครับ